'Cause I don't give a fuck what you say.
สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้ว มาแล้ว อาว มาแล้ว อาว บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาละ สู้ต่อไป บ้านเฮามันแล้ง ถีบขวาล้มทั้งยืน
Never had a lot of shit come easy.
โชคนำทรัพย์หวดด้วยขวา
Struggle just to be me.
ลุกไล่เข้าไปหวดด้วยซ้าย
Just so they could see me.
เดินเข้าไปหวดขวาอีกครั้งหนึ่ง หวดด้วยขวาดอกนี้เรียบร้อย ยางแตกเลย อาวเอ้ย ยางแตกยางฮั่วแล้วบัดนี้นี่ ลุกไหวบ่ล่ะอาว โอ้ เอา โอ้ย นั่งขี้ได้บ่น้องานนี้ ท่านว่า เอา กรรมการให้ชกต่อ เอา โชคนำทรัพย์เดินขยับเข้าไป ต่อยขวา เตะขวาลูกนี้เรียบร้อย โอ้ย นั่งจอกออีกแล้ว อาวเอ้ย กรรมการถามว่า เป็นไงหำ ไหวบ่ท้าว เอาอีกบ่ ว่าซั่น เอายังบ่หลาบบ่ กรรมการให้ชกอีกก็เจออีกแล้ว อ้าว โอ้ย กรรมการว่าไปก่อนเจ้า ไปก่อนเจ้า ว่าซั่น ให้นักมวยข่อยเซาเมื่อยจักหน่อยก่อน ว่าซั่นว่า เป็นไดอาว คือบ่ไฟต์นี้ ว่าซั่นว่า โชคนำทรัพย์ขยับไปต่อยขวา ลุกไล่เข้าไป เตะขวา เตะขวา เรียบร้อย อมตะคีบไว้แทงขวา หมุนมา แทงด้วยเข่าขวาเน้นๆ โอ้ย เป็นไง อ้าว ท่าลิงอุ้มแตง <laughs> ถึงกับตับแตกเลยบ่ลูกนี้ กลิ้งกะเลาะกะเลาะเลยเนาะ วันนี้พากย์ส่อหร่อจะพามาดูศึกพลังชัยแชมเปี้ยนกุนขแมร์ เป็นการพบกันระหว่างนักชกกุนขแมร์ ฤทธี มาน้อย พบกับนักชกชาวไทย โชคนำทรัพย์ ส.ธนาเพชร ในรุ่น 63.5 กิโล กำหนดการชก 5 ยก มาเบิ่งสถิติการชก อาวเอ้ย ฝ่ายแดงฤทธี มาน้อย สูง 165 อายุ 26 ปี ชกมาทั้งหมด 87 ไฟต์ ชนะ 55 แพ้ 30 KO ไป 20 ไฟต์ ฝ่ายน้ำเงิน โชคนำทรัพย์ ส.ธนาเพชร สูง 168 อายุ 20 ปี ชกมา 62 ไฟต์ ชนะ 47 ไฟต์ แพ้ 13 ไฟต์ KO มาทั้งหมด 8 ไฟต์ มวยคู่นี้เป็นการชกกันเมื่อวันที่ 23 มีนา 2568 ในศึกพลังชัยแชมเปี้ยนกุนขแมร์ เฮ้ย ผูกธงชาติมาอีกแล้ว อาวเอ้ย เฮ้ย ตามธรรมเนียมเพิ่นนั่นละ ไปชกบ้านเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดล่ะ คลุมไปโลดธงชาติ <laughs> บ่ทันตายก็ได้คลุมธงชาติประเทศอันนี้นะ เฮ้ย เอา ยกที่ 1 กำลังจะเริ่ม สาวงามกัมพูชาออกมาบอกแล้ว อ้าว ยกที่ 1 เริ่ม ฤทธี มาน้อยนะครับ ไม่ใช่ฤทธีหมาน้อย ฟังดีๆ เรียกวันนี้เรียกหมาน้อยดีกว่าหรือเปล่า ท่านแฟนๆ สำหรับมวยเนรคุณวันนี้ โอ้ย บ่แม่น มวยกุนขแมร์ โอ้ เอิ้นจะเสียเลย มวยเนรคุณวันนี้แหม เฮ้ย เอฟซีบางคนมืออยากให้เรียกมวยเนรคุณเนาะ เฮ้ย ก็แม่นอยู่แล้วว่า มาฝึกมวยไทยเรียบร้อยแล้ว กลับไปว่ากลายเป็นกุนขแมร์วะนี่นะ โอ้ย มวยเนรคุณอีหลีล่ะ <laughs> เอ้า มื้อนี้หมาน้อยเจอกับโชคนำทรัพย์ สิเป็นจังได๋ เอา ถีบขวาออกมา โชคนำทรัพย์ ส.ธนาเพชร วันนี้มีโอกาสมาเก็บเงินเลียว <laughs> เอ้ย โปรโมเตอร์กัมพูชาจ้างนักมวยไทยไปต่อย เพื่อหวังจะฆ่ามวยไทยให้อับอาย เฮ้ย แต่บางรายหงายท้องคายฟันยาง เฮ้ย แฟนมวยก็ด่าบอกว่าจ้างมาทำไมมวยไทยอะ <laughs> จ้างมาก็ขายหน้าคนไทยเปล่าๆ ว่าซั่นว่า เอ้า วันนี้เป็นยังไง ฤทธีหมาน้อยจะถล่มโชคนำทรัพย์ให้อับอายขายหน้าได้หรือเปล่า เฮ้ย กุนขแมร์จะมีปัญญาพอที่จะล้มมวยไทยหรือเปล่าวันนี้ สำหรับนักมวยไทย ไม่ว่าจะเป็นเกรดไหนๆ ถ้าไปชกจริงแล้วรับรองเลย เคี้ยวยากแน่นอนสำหรับกุนขแมร์ เอ้ย หวดเข้ามาเฉย บ่ได้กินดอก อ้าว ส่ำนี้ว่าซั่นว่า โชคนำทรัพย์บอกอะ <laughs> เล่นแฮงๆ กว่านี้แน่ว่าซั่น มันหนักขี้ไก่เหลี่ยมว่าซั่นว่า ขยับเข้าไป โชคนำทรัพย์ถีบ หวดขวาไม่โดน อย่าหนี อย่าหนีว่าซั่นว่า <laughs> หมาน้อยบอกอะ บ่หนีบ่ได้ดอก เอาซ้ายไปกินว่าซั่นว่า <laughs> บ่หนีก็เจ็บตั๋วว่าซั่นว่า โชคนำทรัพย์ ส.ธนาเพชร ขยับเข้าไป ฤทธีหมาน้อยหวดขวา โชคนำทรัพย์เตะขวาต่อยขวา เซแลๆๆๆ เลย โอ้ย บ่เป็นหยัง เอา บ่เป็นหยังว่าซั่นว่า สบายว่าซั่นว่า เฮ้ย บอกสบายมาหลายรายแล้วนะครับ สักพักนอนหงายคายฟันยาง ถีบดอกนี้ โอ้ย โอ้ย มอนยันหลักดอกนี้ เขินนิดๆ เนี่ย ลุกขึ้นมาใหม่ ขยับเข้าไปเหมือนเดิม ฤทธีหมาน้อย จดจดจ้องจ้องอยู่ โอ้ กะจะหวดซ้าย ยังไม่ถนัด ยึกดอกเดียวฟงดงโลดเว้ย ฤทธีหมาน้อยก็เลย เตะขวาเข้าไปไม่โดน ใส่ท่าหมาแหย่งเยี่ยวอีก โอ้ย วานหมาเยี่ยวใส่เสาไฟเนาะ ท่าเมื่อกี้นี่แหม นี่บ่วิทยายุทธกุนขแมร์ เอาขวาไปกินเอา อย่ามาหาแหย่งเยี่ยวแถวนี้ว่าซั่นว่า ฤทธีหมาน้อยเดินเข้าไปเตะซ้ายไม่ถึง ยังหาจังหวะอยู่ โชคนำทรัพย์หวดด้วยซ้ายกระเด็นออกมา ฤทธีเดินเข้าไปใหม่ ฤทธีโดนเข้าดอกนี้เกือบตายเอา <laughs> โอ้ย อย่าเฮ็ดจังซั่นเด้อเอา งวดหน้าบ่มีเด้ เหมือนยกก่อนซื่อๆ นี่ โอ้ย ขาอ่อนยอโลดเมื่อกี้นี่แหม อ้าว ยกที่ 2 เริ่มขึ้น หวดขวาเข้ามา ยังไม่ถนัด จดจดจ้องจ้อง หวดขวาถีบ โอ้ย มาหยอกเขามึงไหนดอก อ้าว หมาน้อยเอ้ย เตะให้เบิ่งแน่นะ นักมวยไทยแหม เขาเตะจังได๋นี่ มาเฮ็ดเยาะๆ แยะๆ ซั่นแหม โชคนำทรัพย์เตะขวา มันต้องเตะจังซี่ เอา มันก็สิเจ็บว่าซั่นว่า เตะซ้ายกระดอนออกมา หวดขวาไม่โดนอีกแล้ว ฤทธีหมาน้อย โดนกินฟรีไปสองดอก หน้าลาเลยบ่ล่ะเอา โชคนำทรัพย์ก็มาเตะขวาถีบสกัดไว้ ฤทธีหมาน้อยเดินเข้ามาหมัดซ้าย โอ้ กะเอาลิ้นปี่เลยบ่หัวหน้า บ่ได้กินเขาดอกลูกจังซี่ เตะขวาไม่โดนอีกแล้ว ขยับเข้าไปใหม่ ฤทธีหมาน้อย มีทีเด็ดอะไรหรือเปล่าวันนี้ จดจดจ้องยังอยู่ โดนซ้ายของโชคนำทรัพย์อีกแล้ว คิดโดนบ่ได้ได้ อ้าว โอ้ย อิหยังงั้น <laughs> เฮ็ดอิหยังงั้นน่ะ เอ้ย โดนขวาอีกแล้ว เอ้ย สิหอบแตะหมัดย่างเข้ามาอยู่นั่น เดี๋ยวก็หลับ เตะขวา โดนหมัดขวา โอ้โห ไม่ถึงครับ ลูกนี้หวุดหวิดไป เดินเข้ามาใหม่ เตะขวาไม่โดนอีกแล้ว หนักไปทางวืดครับวันนี้ ฤทธีหมาน้อย ยังกล้าๆ กลัวๆ อยู่ ยังเตะไม่ถึงเท่าไหร่ เตะขวาดอกนี้ เข้านิดหน่อย ฤทธีหมาน้อยขยับเข้าไป หวดขวาล่าง โชคนำทรัพย์ฟันด้วยศอกขวา เกือบไปแล้ว ดอกนี้เตะขวาล่างเข้าไป หมาน้อยคิดจะเจาะยางแล้วโดนหวดซ้าย ฤทธีหมาน้อยเบียดเข้าไป หวดขวาขึ้นมา ต่อยขวา ต่อยขวา โอ้ เกือบถืกคือกันละเอา ระวังเด้อ หมัดเวียงควาย หวดขวาล่าง ถีบออกมา กระเด็น ดอกนี้ยังเข้าไปใหม่ ฤทธีหมาน้อย เดินหน้าเข้าไป โชคนำทรัพย์ยังบล็อกไว้อยู่ ต่อยขวาลูกนี้ โอ้ คือเต้นแลบซะแล้ว ว่าถืกแล้วบ่ ถืกแล้วบ่ เข้าไปย่องมันแม่ โชคนำทรัพย์เข้าไปย่องแม่ <laughs> เพิ่นเก็บอาการเนี่ยนะ เตะขวาเข้าไป สกัดมาด้วยขวาเหมือนกัน เตะขวาล่าง โอ้ เกือบไปแล้วบ่ เอา เดินเข้าไปใหม่ ฤทธีหมาน้อย เตะขวา เข้ามาทีละ เอา กันอยากแลก โชคนำทรัพย์ขยับเตะขวาสูงดอกนี้ โอ้ เกือบก้านคอครับ หมาน้อยหวดขวาคืนมา ยังเข้าไปใหม่อยู่ โชคนำทรัพย์ยังหาจังหวะอยู่ ถีบขวาดอกนี้ โอ้ย ล้มปางงางเลย อ้าว โอ้ย ไม่เจ็บแต่เขิน โอ้ย ขายหน้าขายตาข่อยคักเนาะ เจ้าถีบกันเลย ว่าซั่นว่า เฮ้ย ซ้ายอีกครั้ง ยังไม่เต็ม ฤทธีหมาน้อย หวดขวาล่าง โดนขวาเข้าไป โต้ด้วยหมัดขวา หมัดขวา เริ่มได้น้ำได้เนื้อขึ้นมาบ้างครับ สำหรับโชคนำทรัพย์ หวดขวาตรงนี้เต็มพุง หมดยกที่ 2 เฮ้ย ยกที่ 3 ต่อเลยครับท่าน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา <laughs> ฟ้าวเบิ่งฟ้าวน็อกเอา เอ้ย ตบซ้ายเข้ามาบ่ ฤทธีหมาน้อย หมัดตบตบนี่ มันบ่เจ็บดอก อ้าว มันต้องซ้ายจังซี่ มันก็สิจัง เข้ามาทีละ โชคนำทรัพย์ขยับเข้าหาบ้าง ถีบซ้าย ถีบขวาคืนไป ฤทธีหมาน้อย หวดขวา ยังไม่เต็ม หวดขวาไม่โดน ถีบด้วยขาเงี้ยงเงี้ยวอีกแล้ว วีซ่าหากิน เกือบถืกขวาละบ่ เตะขวาล่าง เตะซ้าย เกือบก้านคอละบ่ คาแขนซื่อๆ เตะซ้ายอีกแล้วดอกนี้ โอ้ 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 เตะซ้าย โอ้ ได้หลายดอกแล้วเว้ย หวดขวาเข้ามา ฤทธีมาน้อย เดินหน้าฆ่ามันเข้าไป โชคนำทรัพย์ยังเดินเข้าไป เตะขวา ต่อยขวาดอกนี้ เฮ้ย ทรงมีอาการแล้วเอา ต่อยขวาดอกนี้ หน้าหงายขึ้นไป หวดขวาล่างดอกนี้ มีอาการ เดินเข้าไปใหม่ เตะซ้าย เริ่มมีอาการให้เห็นแล้ว มาน้อย หวดขวาดอกนี้ เต็มเต็ม เดินเข้ามาใหม่ หวดขวาขาพับดอกนี้ เรียบร้อย โอ้ย เฮ้ย ยางแตกแล้ว อ้าว ฤทธีมาน้อย ลุกได้หรือเปล่า ตอนนี้กรรมการนับแล้ว โอ้ย แบบนี้ก็นั่งขี้บ่ได้ละเอา เฮ้ย ยางแตกแบบนี้เนี่ย อาทิตย์หนึ่งสิไปนอนขี้เอาบ่เอา โอ้ย อ้าว อาการน่าเป็นห่วงครับ ฤทธีมาน้อย เดินเข้าไปใหม่ หวดขวาอีกแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย กัดแข้วกัดฟันแล้วบัดนี้ ลุกได้บ่เนาะ เอาเอ้ย โอ้ ลุกได้เว้ย กรรมการว่าสู้ต่อบ่เอา ว่าซั่นว่า ไหวบ่เจ้า ว่าซั่นว่า มันมาแล้วนี่ อย่า อย่า อย่าฟ้าว นักมวยข่อยบ่หายเจ็บอยู่ ว่าซั่นว่า ข่อยถอยถ่วงเวลาจักหน่อยแน่ เอา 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 อดเอาเด้อ ใกล้เหมือนยกแล้วล่ะ ว่าซั่นว่า กรรมการว่า เขาว่า โอ้ เหมือนยกอีหลีตัวละ เอา โอ้ย เฮ้ย โอ้ รอดหวุดหวิด เอา ยกที่สี่ โชคนำทรัพย์เดินเข้าไปหวดซ้าย เดินเข้าไปใหม่ หวดขวาอีกครั้ง โอ้ อาการออกแล้ว โรคเก่ากำเริบแล้ว หวดขวาอีก โต้ขึ้นมาด้วยขวา โชคนำทรัพย์เดินเข้าไปใหม่ ต่อยขวา ลูกนี้กระเด็นออกไป ดักฟันศอกไม่โดน กอดกัดฟันเหวี่ยงไว้ โอ้ ฤทธีมาน้อยกอดไว้ กอดไว้ กอดไว้ ล้มลงไปทั้งคู่ ลุกขึ้นมาใหม่ ลุกขึ้นมาใหม่ อาการไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับ ฤทธีมาน้อย เตะขวาสกัดออกมาไม่โดน โดนหวดขวาคืนไป โอ้โห ถืกโรคเก่ากำเริบอีกแล้ว เอา ไหวบ่ล่ะ พักก่อนเฮา ว่าซั่น พักก่อนเฮา เอา อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เซาเมื่อยก่อน ว่าซั่นว่า <laughs> อย่าฟ้าวเจ้านี่ ใจเย็นๆ ใจเย็น เฮามีเวลาถมเถ ว่าซั่นว่า เป็นได ไข้ขึ้นไป ไข้ละบ่ เอาดีเด้อ ออกไปดี ว่าซั่นว่า โชคนำทรัพย์เดินเข้าไปใหม่ เอ้า ต่อยพัก 8 มื้อโลดเอา ว่าซั่นว่า กูสิซัดมึงคือเก่านี่ล่ะ ว่าซั่นว่า <laughs> เตะขวาเหมือนเดิม แผลเดิมย้ำเข้าไป โชคนำทรัพย์หวดเข้าไป โอ้ย กอดแอวหนีตายเลยว่ะ ฤทธีมาน้อยดอกนี้ เตะขวาสกัดไว้ ต่อยขวา โดนขาเก่าอีกแล้ว โดนขาข้างเก่าอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ขวา โดนขวาอีกแล้ว ย้ำไป โอ้ย สาวมาว่ายน้ำมาโสตายยังไงวะ มาน้อยถอย มาน้อยถอย โชคนำทรัพย์ขยับเข้าไป ขยับเข้าไป กะพิชิตให้ได้ในยกนี้ ฤทธีมาน้อยกะเผลกหนีออกไป โชคนำทรัพย์ยังลุกไล่เข้าไปใหม่ ต่อยขวา ขยับเข้าไปอีก ขยับเข้าไปอีก เตะขวา เตะขวา เรียบร้ ย เด้าเงียบๆ 2 บาท กรรมการยุติการชกเลย บอกว่าเอาละ ข่อยคร้านนับแล้ว ว่าซั่นว่า โอ้ย เป็นไปตามฟอร์มครับกุนขแมร์ มาดูภาพช้ากัน หวดขวาดอกนี้ ต่อยขวา ล่วงเบิ่งแล้ว เจ้าอย่าจื่อ ดอกนี่ยังบ่ชัดเจนปานใด เตะขวาบ่ เจ้าเตะขวาบ่ ข่อยก็เอาหม่องเก่านี่ล่ะ ว่าซั่นว่า เฮ้ย นั่งขี้ได้บ่งานนี้ ว่าซั่นว่า เอ้า มาบ่ เอาอีก เอาอีกนี่ล่ะ โอ้ย หัวหน้า ว่าซั่นว่า หม่องอื่นมีถมเตะบ่เตะ เตะแต่หม่องเก่าเนาะเจ้าก็เลย ว่าซั่นว่า โอ้โห ข่อยนั่งขี้บ่ได้ ว่าซั่นว่า ฤทธีมาน้อยจ่ม เฮ้ย โดนไปอีก กองเอาย่ออีก เฮ้ย ตามฟอร์มเอา เอ้ย ยางแตก เป็นไงหำ ไฟต์นี้กินหมูหวานจ้วยบ่ ซั่น โอ้ย สบายเลยอาจารย์ อาจารย์กินเด้อไฟต์หน้า ว่าซั่นว่า โอ้ ชนะไปตามฟอร์มครับ เอ้า มาถึงคู่ที่ 2 ของวันนี้ กุนขแมร์ปะทะมวยไทยเช่นเดิม เป็นการชกกันระหว่างนักมวยฝ่ายแดง ลีวิบูลย์เสนา นักชกจากกัมพูชา พบกับนักชกชาวไทย อมตะ ก.วิมลรัตน์ โอ้ ในน้ำหนัก 63.5 กิโล กำหนดชก 5 ยก ชกกันไปเมื่อวันที่ 23 มีนา 2568 มาดูประวัติและสถิติการชกของลีวิบูลย์เสนา นักชกกุนขแมร์ สูง 168 อายุ 22 ปี ชกมาทั้งหมด 59 ไฟต์ ชนะ 40 ไฟต์ แพ้ 15 ไฟต์ น็อกมา 2 ไฟต์ ส่วนนักชกชาวไทย อมตะ ก.กมลวัฒน์ สูง 167 อายุ 28 ปี ชกมาทั้งหมด 80 ไฟต์ ชนะ 58 แพ้ 19 น็อกไป 17 ไฟต์ ยกที่ 1 เริ่มแล้วครับผม วันนี้เป็นคู่ที่ 2 นักชกกุนขแมร์ปะทะนักชกไทย มาดูกันว่าคู่ที่ 2 นี้จะแก้ตัวได้หรือไม่สำหรับนักชกกุนขแมร์ ถีบซ้ายไปเบาๆ นักชกไทย เฮ้ย อมตะ ก.กมลวัฒน์ เฮ้ย ลองเบิ่งซะแล้ว อ้าว บ่ได้แก้กันง่ายๆ เด้ คู่แรกแพ้มาสิมาแก้คู่ที่ 2 บ่ อ้าว ถ้าชกมวยมันแย่ ไปหาแนวมาแก้กับเราก็ได้นะ ว่าซั่นว่า เฮ้ย อมตะบอก มันสิบ่ง่ายกว่าแก้มือบ่ อ้าว ว่าซั่นว่า เฮ้ย หาแนวแก้มันยังง่ายกว่าเด้ซุมื้อนี้ ว่าซั่น โอ้โห ตัดล่างลงไปไว้สวยงามอยู่ดอก อ้าว เฮ้ย เว้าบ่ได้ตัวนี้ อ้าว ลีวิบูลย์เสนา ว่าซั่นว่า ซื่อเพิ่นว่ามันละเสี่ยโรงสีพุ้นละ <laughs> มาชกมวยเสย อ้าว ล้มอีกแล้ว มวยไทยคืออ่อนแท้ อ้าว คือขาอ่อนแท้ ไปซักเบ้าในห้องน้ำบ่ คือจั่งใดดอกเว้ย <laughs> คือทรงขาอ่อนแท้มื้อนี้ กรรมการว่าเซา เซา เซา สูสิมาเล่นหยังอยู่นี่ ว่าซั่น ชกอีหลีนะนะ ว่าซั่นว่า กรรมการหงุดหงิดเลย บ่ตีกันหลาย เบิดยกที่ 1 ไปแบบงงๆ กันละ เอา มาเริ่มกันต่อยกที่ 2 เขี่ยขาหน้ากันเล่นอยู่ตอนนี้ มวยคู่นี้คือเป็นยกๆ แยกๆ ดอกเอา <laughs> พูดอะ โอ้ย กือจื้อกึ่งจึงมาคุ้มตอดขากันอยู่นี่ล่ะ เปลี่ยนกันนวดให้กันอยู่นี่ล่ะ เอา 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 โอ้โห ดอกนี่สุยปิดรถเว้ย คือทรงห่าวแท้เนาะ กุนขแมร์ กุนขแมร์ฮุกซ้ายโดนแข้งขวาคืนมา เจ้ากันไป ขยับเข้าไปใหม่ ลีวิบูลย์เสนา หวดขวาล่าง ถีบขึ้นมา อมตะ อมตะเตะขวาเข้าไป ลีวิบูลย์เสนากระโดดเข่าลอย ลองเบิ่งสิแล้วกับบรูซลีว่าซั่นว่า ว่าเป็นเราที่จ่าพนม หลังจากถูกจับได้ว่าไปฝึกมวยจากจ่าพนม เฮ้ย เบิ่งหนังองค์บากมาปุ๊บ มีกุนขแมร์เพิ่มขึ้นมาเลย เบิ่งหนังองค์บากว่าไปเรียนนำองค์บากเสยว่าวิชามวย เฮ้ย เขาประดิษฐ์แสดงหนังซื่อๆ อ้าว บ่แม่นมวยอีหลีนี่ องค์บากกันนะ เฮ้ย พากันฮู้แล้วไปล่ะ ประเทศกัมพูชาน่ะ ว่าเขาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อแสดงหนังซื่อๆ ท่าต่างๆ กันเลย <laughs> อย่าไปเลียนเป็นตุเป็นตาเด้ เอาพี่ มาเจอของแท้นี่ โอ้ เบิดยกที่ 2 อีกแล้ว ลูกเตะถูขี้ไคลกันไป ถูขี้ไคลกันมา เบิดยก 2 เอา มาต่อยกที่ 3 เลย ยกนี้ต้องรวบรัดตัดตอนเนี่ย แทงเข่าเข้าไป วิบูลย์เสนาแทงเข่าเข้าไป บุกเข้าไปเลย เอา ยกนี้มันสมควรที่ต่อยแล้ว ยก 2 ยกเมื่อกี้นี่ วอร์มพอแล้ว เอาจริงแล้ว กรรมการบอกชก เดินเข้าไป แลกหมัดแลกศอกกันไปเลยยกนี้ กอดคอไว้กึ่งจื้อกึ่งจึง แทงไม่ถนัด แทงดักไม่ได้ ล็อกกันไปล็อกกันมา กรรมการเห็นท่าพอดีออกเซา ออกไปตีกันข้างนอกพุ้นว่าซั่นว่า ขยับเข้าไปใหม่ เดินเข้ามาฟันด้วยศอก โอ้โห วิบูลย์เสนาฟันสวย ดอกนี้ไม่ถนัดเท่าไหร่ เดินเข้ามาใหม่ ดักศอกเหมือนกัน อมตะ ขยับเข้ามาบ้าง ขยับเข้าหาบ้าง อมตะ แย็บแย็บหวดขวาเข้าไป สวยงาม เดินเข้าไปใหม่ ถีบสกัดไว้ วิบูลย์เสนา ขยับเข้ามา ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ ฟันศอกดอกนี้ โอ้ หยอกเขาบ่เอา ศอกเมื่อกี้นี่แหม <laughs> มันสิแตกจังได๋ ฟันส่ำนั้นน่ะ เอาใหม่กันนะ แทงขวาเข้าไป โอ้ย ตีแปลกๆ ไว้คู่นี้ ฟันศอกอีกแล้ว ไม่โดน อมตะดักเข่า ถูขี้ไคลเข้าไปดอกหนึ่ง ตามด้วยเข่าซ้าย หมุนมา หมุนมา เจอเหลี่ยม แทงด้วยซ้ายดอกนี้ โอ้โห ลงแล้วบ่ อ้าว ซ้ำนี่แม่ โอ้โห ย ว่าแล้วมันคือเป๋แปลกๆ มวยคู่นี่ว่า แทงเข่าเข้าไปส่ำนี่ลงวะนี่แหม อ้าว โอ้ย หากินบ่ส่ำนี่บ่ โอ้ย แพ้ง่ายแพ้ดายโพดดอก ดอกเมื่อกี้นี่แหม โอ้ย หมุนมาแทงส่ำนั้นลงวะนี่แหม เฮ้ย หากินง่ายคักโพด เป็นไปตามฟอร์มล่ะครับ มาเบิ่งภาพช้าดู มันเจ็บพอที่กวางเอายอปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ ล็อกเข้ามา บ่ถนัดปานใด แทงเข่าเข้าไปดอกนี้ แทงซ้าย ดอกนี้ถืกอยู่ เอา หมุนเข้ามา หมุนเข้ามา อมตะแทงดอกนี้ โอ้ย มันเจ็บพอปานนั้นบ่ อ้าว คือดิ้นขึ้นเป็นสไตล์คักแน่แท้ เอาเบิ่งดู บ่ล้มมวยเป็นคือกันบ่ เขมรก็ได้ว่ามีแต่ประเทศไทยบ่แม่นบ่ ลองดู เข่าดอกนี้ เปี้ยง โอ้ย มันก็บ่ได้จังปานนั้นดอก อ้าว ดิ้นบ่ปานนั้นผีเข้าเนาะ พุ้นน่ะ แทงเขาดอกนี้บ่ถืก เอาเบิ่งดู เบิ่งชัดๆ ดู ล้มมวยคือจังได๋ดอกนี้ เบิ่งดู เปี้ยง โอ้ย บ่ถืกซ้ำ อ้าว ถูขี้ไคซื่อๆ ดอกนี้ เฮ้ย ใจเสาะอีกแล้ว กุนขแมร์นี่ เฮ้ย ชนะไปตามฟอร์มสบายๆ สำหรับนักชกไทย อมตะ ก.กมลวัฒน์ วันนี้แอดนำมาฝากเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ